สวัสดีครับ เชิญรับชมคลิป ODS ำน้ำยิงปลานะครับ มาดูภาพช้ากันครับ นี่ ปลาอยู่ข้างๆ กล้องมันบังครับ แล้วน้ำแบบนี้มองไม่รู้ไหนหัวไหนหางเลยครับ แดงเหมือนกัน เรียบร้อยยังดีนะครับ ที่ยังติด ยังได้ตัวครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห โอ้โหเกือบขาดครับมองไม่รู้ว่าในหัวในหาง โอ้โหเกือบ เกือบหลุดเกือบหลุด